นี่หมองที่ใส่ ผมใส่ไว้ด้วยครับพี่น้องนี่ ผมจะลองยามเบิ่งว่าจะถึกหรือบ่ถึก มาเบิ่งกันครับ เดี๋ยวคอตัวหนึ่งครับพี่น้องปลาช่อนหนึ่งตัวเห็นไหมครับ ปลาช่อนหนึ่งตัวครับ แต่ก็เป็นปลาช่อน สองตัวครับพี่น้องปลานิล ปลานิลสองตัวครับพี่น้องปลานิล ปลานิลเด้อนี่สองตัว สองแต้มสองแต้ม อายุครับคุณ กับท้องเลยท้องหนา สองแต้มครับสองตัวพอมีหอย